สวัสดีครับ หลังเกมกับ GNG วันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเสมอกับสเปอร์ไปด้วยสกอร์ สามสาม นะครับ มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมายเลยเกมเนี้ยอ่ะไปดูกันเลยครับ เริ่มกันที่ในเกมเลยนะครับ บอกเลยครับว่าโคตรมันเนาะเริ่มมา หก นาทีนะครับซอนฮึงมินยิงให้สเปอร์เนี่ยออกนำเป็นศูนย์ต่อหนึ่งนะครับหลังจากนั้นนาทีที่เก้านะครับซอนมาทำเข้าประตูตัวเอง ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ารับจบจริงๆนะครับ <laughs> หลังจากนั้นนะครับแมนซิตี้ออกนำเป็นสองต่อหนึ่งนะครับในนาทีที่สามสิบเอ็ดจากฟิลโฟเดนและนาทีที่หกสิบเก้าครับสเปอร์ตีเสมอเป็น สองสอง จากโลเซลโซนะครับหลังจากนั้นนะครับแมนซิตี้ก็ออกนำเป็น สามสอง จากแจ็คกรีลิชในนาทีที่แปดสิบเอ็ดแต่ยังไม่จบครับสเปอร์ยังไม่ยอมนะครับตามมาเป็น สามสาม ในนาทีที่ เก้าสิบ จากคูลูเซฟสกี้นั่นแหละครับก็เรียกได้ว่าโคตรมันเนาะสเปอร์ก็ไม่ยอมจริงๆครับสู้ได้ดีมากๆซึ่งก็แอบสงสารสเปอร์เหมือนกันนะครับเพราะความสนใจของแฟนบอลเนี่ยไปอยู่ที่ประเด็นก่อนที่จะจบเกมเนาะส่วนฝั่งแมนซิตี้ก็น่าเสียดายจังหวะนี้เหมือนกันนะครับนั่นก็คือจังหวะที่เออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยโดนทำฟาวล์ใส่แถวแดนกลางเนาะแล้วดูสิครับผู้ตัดสินเนี่ยผายมือออกให้เล่นต่อเป็นลูกได้เปรียบแล้วนะครับหลังจากนั้นก็แทงบอลให้แจ็คกรีลิชนะครับหลุดเดียวครับไม่ล้ำหน้าด้วยแต่ทว่าพี่ไซมอนฮูเปอร์นะครับกรรมการเนี่ยกลับเป่าให้เป็นแมนซิตี้ได้ฟาวล์ซะงั้นนะครับแทนที่ให้เล่นต่อตามที่ตัวเองเนี่ยผายมือออกเนาะโอ้โหเรียกได้ว่างงกันทั้งสนามเลยสิครับไลน์มงไลน์แมนก็งงไปด้วยนะครับแทนที่จะให้เล่นต่อตามที่ตัวเองเนี่ยผายมือออกเนาะคนกำลังจะหลุดเดี่ยวเข้าไปทำประตูที่สี่ถ้าทำได้นะครับเป็นประตูชัยเลยแต่ไซมอนฮูเปอร์คุมกำเนิดก่อนครับก็คือเป่าหยุดให้ได้ฟาวล์เฉยเลยเว้ยนั่นแหละครับแข้งของแมนซิตี้ก็เข้าไปโวยยกใหญ่เลยสิครับทำแบบนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นภาพที่มีเสียงจริงๆครับดูสิครับโอ้โหฮาแลนด์นี่จาน นั่นแหละครับก็จบเกมนะครับเสมอกันไป สามสาม เนาะแมนซิตี้พลาดที่จะได้ประตูชัยจากจังหวะนั้นนั่นแหละครับและหลังจบเกมนะครับแข้งของแมนซิตี้ก็พยายามเข้าไปขอคำชี้แจงจากผู้ตัดสินเนาะอ่ะ ฮาแลนด์ที่หัวร้อนๆนะครับก็ ยังรอจับมือกับไลน์แมนอยู่นะครับนะแล้วก็เดินออกมาด้วยอารมณ์ที่แบบหัวเสียค่อนข้างหัวเสียเลยทีเดียวครับก็เดินออกมานะครับแล้วสังเกตไหมครับโลเซลโซนะครับพยายามไปเออชนไหล เหมือนพูดอะไรบางอย่างนะครับฮาแลนด์ก็หันกลับมาอ้าว จากบาสบอทำไม หัวกำลังอุ่นๆอยู่ได้ดิ เอาว่าเอาว่าห้วย นั่นแหละครับฮาแลนด์ก็เดินกลับไป เข้าในห้องแต่งตัว ผมเปียวสวยมากนะใช่อะไรอ่ะซันซิลเหรอ นั่นแหละครับฮาแลนด์ที่อารมณ์ค้างอยู่นะครับก็เข้าไปในห้องแต่งตัวนะครับพอได้จับโทรศัพท์ปุ๊บนะครับก็จัดการรีทวีตคลิปจังหวะที่เป็นประเด็นท้ายเกมแหละครับโดยโพสต์ที่ฮาแลนด์รีทวีตนะครับมีใจความว่าไซมอนฮูเปอร์ให้แมนซิตี้ได้เล่นต่อนะครับแล้วแล้วแจ็คกรีลิชเนี่ยหลุดเดี่ยวหนึ่งต่อหนึ่งแล้วนะครับหลังจากนั้นก็มาเป่าให้แมนซิตี้ได้ฟาวล์นะครับประมาณนั้นนะครับฮาแลนด์ก็รีทวีตว่า ดับเบิลยู ที เอฟ นะครับแปลว่าอีหยังวะนั่นแหละครับจากการที่ฮาแลนด์ไป retweet แบบนั้นนะครับก็ทำให้มีข่าวออกมาว่าฮาแลนด์เนี่ยอาจจะโดนลงโทษด้วยนะครับแต่ผมว่าฮาแลนด์ไม่สะเทือนหรอกครับฮาแลนด์ก็คงแบบลงโทษเลยนะครับแต่ขอคำชี้แจงจากกรรมการด้วยเออคือแบบไซมอนฮูเปอร์เนี่ยหลายครั้งแล้วนะครับนัดที่ลิเวอร์พูลแพ้สเปอร์ก็เป็นพี่ไซมอนนี่แหละครับที่เป่าให้เป็นประเด็นนะครับนัดนี้ก็มาเป่าแบบนี้อีกโอ้โหรอดูครับว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะว่ายังไงเนาะและหลังเกมนะครับก็มีนักข่าวเนี่ยไปถามเป๊ป กูเดียล่าเกี่ยวกับจังหวะดังกล่าวนะครับเป๊ปก็มีแวะไปอาร์เตต้าด้วยนะครับขอคำถามอื่นผมจะไม่คอมเมนต์เหมือนกับมิเกลเตต้าหรอกนะ <laughs> แหมมีแวะนะครับเป๊ปหลังจากนั้นเป๊ปก็พูดต่อว่าเออมันแย่นะที่จะกลับไปมองดูเหตุการณ์ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหลังจากที่เขาปล่อยให้เกมดำเนินต่อไปแล้วเราผ่านบอลไปแดนของพวกเขาแล้วและผู้ตัดสินก็เป่าหยุดเกมผมไม่เข้าใจ action นี้ของเขาจริงๆมันเป็นเกมที่ดีนะนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดมันน่าเสียดายที่เป็นเหมือนกับเกมลิเวอร์พูลผมรู้สึกว่าวันนี้เราโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าทึ่งในทุกๆขุมกำลังจากทีมชั้นดีจากแนวทางการเล่นและผู้จัดการทีมของพวกเขาเราสร้างโอกาสได้มากมายเราเล่นได้อย่างดุดันเรายังต้องการเป็นจ่าฝูงของตารางแต่บางครั้งฟุตบอลก็แบบนี้แหละสำหรับกีฬาประเภทอื่นๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของสถิติเมื่อทีมไหนมีสถิติดีกว่าสิบครั้งพวกเขาก็จะชนะสิบครั้งแต่ฟุตบอลเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนั้นต่อมาครับเป๊ปก็ได้พูดถึงฮาแลนด์นะครับที่ไป retweet ถึงการเป่าของกรรมการนะครับเป๊ปก็ได้บอกว่าเออเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเขาหงุดหงิดเขาหงุดหงิดการตัดสินเกี่ยวกับแจ็ค กรีลิชในช่วงท้ายเกมที่ทำให้เราเนี่ยไม่ได้ประตูจากโอกาสที่มันเปิดกว้างในฐานะผู้จัดการทีมผมจะพูดอะไรกับนักเตะและแฟนบอลได้ล่ะเราพยายามดีที่สุดแล้วและแฟนบอลก็เข้ามาให้กำลังใจเต็มสนามอีกนัดเป๊ปจะชอบมากเลยนะครับในนัดไหนที่มีแฟนบอลเต็มสนามบางทีครั้งหน้าเราอาจจะดีกว่านี้และเราจะปรับปรุงสเปอร์เนี่ยสร้างโอกาสได้มากแค่ไหนเชียวลิเวอร์พูลก็สร้างโอกาสไม่ได้มากเช่นกันวันนี้เราไม่ได้ผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการอีกหนจนได้แต่เรามีเกมวันพุธรออยู่เป๊ป กูเดโอล่าเผยโดยเกมวันพุธนะครับแมนซิตี้จะบุกไปเยือนแอสตันวิลล่านะครับในศึกพรีเมียร์ลีกเช่นกันนะครับนั่นแหละครับจากผลเสมอในเกมนี้นะครับส่งผลให้แมนซิตี้นะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่แมนซิตี้ไม่ชนะในพรีเมียร์ลีกสามนัดติดก็คือเสมอเชลซี สี่สี่ เสมอลิเวอร์พูล หนึ่งหนึ่ง และก็เสมอสเปอร์ส สามสาม นะครับส่งผลให้พวกเขาหล่นลงมาอยู่อันดับสามของตารางคะแนนนะครับมีสามสิบแต้มส่วนอันดับสองอย่างลิเวอร์พูลก็มีสามสิบเอ็ดแต้มนะครับและอันดับหนึ่งอย่างอาร์เซนอลก็มีสามสิบสามแต้มนะครับอาร์เซนอลบอกหนาวจังเลย <laughs> นะครับก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าฮาแลนด์จะโดนลงโทษไหมแล้วเกี่ยวกับกรรมการเนี่ยพรีเมียร์ลีกจะว่ายังไงเนาะแล้วทุกคนเลยครับคิดเห็นยังไงคิดว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะออก action ยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน